สีสันการเมืองสตูลเริ่มคึกคัก หลายพรรคเริ่มลุยลงพื้นที่เปิดตัว ล่าสุดพรรคไทยศรีวิไลย์ โดยนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ พลโทอัศวิน รัชฎานนท์ รองหัวหน้าพรรค และคณะบริหารพรรค รวมทั้งดารานักแสดง ลงพื้นที่ออกเดินพบปะ พี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดสตูล ในตลาดสดเขตเทศบาลตำบลคลองขุด อำเภอเมือง จังหวัดสตูล พร้อมแนะนำพรรคไทยศรีวิไลย์ให้ชาวจังหวัดสตูล และชูนโยบายของพรรค ซึ่งพื้นที่จังหวัดสตูลมีเขตเลือกตั้งสองเขต มีสสเพียงสองคน ซึ่งทั้งสองเขตเป็นของพรรคภูมิใจไทย การลงพื้นที่ในครั้งนี้ หวังเจาะฐานเสียงของพี่น้องไทยมุสลิม จากประเด็นที่ภูมิใจไทย เสนอนโยบายกัญชาเสรี จึงกลายเป็นจุดอ่อน ให้หลายพรรคเข้ามาเสนอเป็นทางเลือก หลังมีกระแสปฏิเสธนโยบายกัญชาเสรีของภูมิใจไทยในกลุ่มพี่น้องมุสลิม การลงพื้นที่ในครั้งนี้ได้รับกระแสตอบรับจากพี่น้องมุสลิมเป็นอย่างดี นอกจากจะมีการแนะนำตัวทีมงานพรรคในตลาดสดแล้ว ยังมีการปราศัยย่อยถึงนโยบายพรรคและแนวทาง ไม่ว่าจะเป็นประเด็นการแก้ปัญหายาเสพติด การเพิ่มเงินให้ผู้สูงอายุจาก หกร้อย บาทเป็น ห้าพัน บาท ในกลุ่มเยาวชนต่ำกว่า สิบแปด ปี มีทุนสนับสนุนรายละ สามพัน บาท และเพิ่มรายได้ และสวัสดิการให้ทหารผ่านศึก อสม รวมทั้งเงินช่วยเหลือครอบครัวละ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท เพื่อขจัดปัญหาความยากจน โดยเงินที่จะนำมาบริหารมาจากธุรกิจสีเทาอย่างหวยใต้ดิน มาทำให้ถูกกฎหมาย โดยเห็นว่าเม็ดเงินตรงนี้ขณะนี้ตกไปได้กับหน่วยงาน และบุคคลที่เกี่ยวข้องเป็นจำนวนมหาศาล ซึ่งเป็นแนวทางการแก้ปัญหาได้
ก็โดยส่วนใหญ่คือคนที่ไม่สุจริตนั้นหน้าตาจะไม่ค่อยดี เอ่อหน้าตาจะไม่ค่อยดีเพราะว่าทำเวรทำกรรมกับเยาวชนกับประชาชนเยอะตอนนี้ในพระเนี่ยในกุฏิแม่งยังเสพกัญชากันเลย
เออ
เออเพราะมันห้ามไม่ได้
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย นโยบายนี้เราต้องห้ามเด็ดขาดเราก็ต้องสมมติถ้าเราได้คุมกระทรวงสาธารณสุขเราก็จะยกเลิกประกาศที่นายอนุทินเป็นคนประกาศทั้งหมด กัญชายังต้องคงเป็นยาเสพติดเหมือนเดิมนะครับเพราะตอนนี้ยาบ้าก็เยอะถูกป่ะยาบ้าตอนนี้เขาพยายามจะแก้กฎหมายจากสิบห้าเม็ด เป็นผู้เสพตอนนี้เหลือสองเม็ดถูกป่ะอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้เรื่องใหญ่เพราะว่ามันไม่ได้อะยังไงก็ไม่ได้ เพราะว่ามันมีผลกระทบ ในภาพรวมสูงโดยเฉพาะภาคใต้แล้วเขตพื้นที่ที่เป็นคนมุสลิมเนี่ยไม่ได้เลยเพียงแต่ว่าเรื่องยาเสพติดเนี่ย ถ้าเราต้องการที่จะทำอย่างนี้คือเราต้องใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดคือถ้าเราเป็นรัฐบาลเนี่ยเรามีรัฐมนตรีสามสิบหกคนนะเราจะหมุนเวียนให้รัฐมนตรีเราเนี่ยไปตระเวนชายแดนด้วยร่วมกับพวกตชดกับทหาร นั่นหมายความให้ฝึกวิสามัญด้วย อ่าคือสมมุติถ้าหัวมันส่าย หัวมันหัวมันตรงมันหางมันก็ตรงถูกปะ จะได้ดูไงว่าเขาลาดตระเวนกันแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงจริงไหมเพราะมันเบิกเบี้ยเลี้ยงไม่ครบนะ ถูกปะไม่ใช่ให้ผู้บังคับบัญชามาอมเบี้ยเลี้ยง ถูกปะผมในฐานะกรรมาธิการทหารรู้ดีว่ามันคอร์รัปชันเยอะขนาดไหน ถ้าเราไม่คอร์รัปชันเนี่ยทุกอย่างมันมันซีลซีลแน่นเมื่อซีลแน่นเนี่ยเราก็จะมีปัญหายาเสพติดแค่นิดเดียวเอง
นอกจากนี้แล้ว นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ พรรคไทยศรีวิไลย์ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ ยังได้พบปะพี่น้องมุสลิม และโชว์การทำโรตีและชงชาชัก ซึ่งเป็นอาหารพื้นถิ่น ให้ดูอย่างช่ำชอง เพื่อแสดงสัญลักษณ์ว่าต้องการจะหมายมั่นพื้นที่จังหวัดสตูลให้ได้ ส่องใต้นิวส์รายงาน